อ้าวดูสิครับเพื่อนๆวันนี้เรามากับของเล่นกล่องใหม่ที่อยู่ตรงกลางข้างล่างนี่ก็คือเจ้าอะไรครับ Elephant เราอยากเล่นแล้วสิครับนี่เดี๋ยวเราจะเปิดพวกนี้ให้หมดเลยนะครับว่าแต่ละตัวครับมันมีความสามารถอะไร มาเลยครับเราเปิดจากกล่องตรงกลางกันก่อนเลยมาเลย Elephant เจ้าช้างนั่นเอง มาแล้วเป็นเจ้าช้างสีเทาอ้าวมาถึงก็เจองามันเลยออกมาเลยโห ดูครับสีอย่างสวยเลยเพื่อนๆนี่มันสามารถงองวงได้ด้วยแล้วสามารถปรับตามอิสระได้เลยเราอยากให้มันงอแบบไหน ตรงนี้คือสวิตช์เปิดโหเสียงมาแล้วนะครับ
Elephant.
เจ้าช้างตัวนี้นะครับเฮ้ยทำไมมันหยุดเดินอย่างนั้นอ่ะ โอ้ยหางมันเบี้ยวด้วยนะครับเนี่ยดูสิเพื่อนๆเหมือนถ่านมันจะหมดเลย นี่เดินไปเดินไปเดินเดินไปโอ้ย สงสัยเจ้าช้างนี่มันเป็นช้างแก่นั่นเองนะครับอืมมันไม่ค่อยมีแรง นี่ต่อไปเป็นเจ้าช้าง baby elephant
Elephant.
เออน่ารักมากเลยมีไฟมีเสียงสีสันสวยงาม ต่อไปนี่เป็นสัตว์ดุร้ายแต่มาอยู่ในร่างน่ารัก คือเจ้า Tiger นะครับ
Tiger.
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเจ้า Pink Tiger เป็นเจ้าเสือชมพูนั่นเอง ว้าว ต่อไปครับเจ้า Rabbit เป็นเจ้ากระต่ายน้อยนะครับ
Rabbit.
ต่อไป เจ้าสุนัข dog
Dog.
ต่อไปเฮ้ย ยังเฟี้ยวครับเพื่อน
Horse.
ๆมันชนถอยด้วยด้วยสิ่งนี้มีเสียงด้วยดูดิ ตึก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 เหมือนเสียงที่อยู่ในตู้นะครับนอ ตัวต่อไปเป็นเจ้ามังกี้นะครับเฮ้ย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 มัน
Monkey.
สั่นอย่างนั้นน่ะ เอ้ย ยังเฟี้ยว เฮ้ย ตัวต่อไปคราววัวไปเลย let's go
Cow.
โอ้โห โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อน ฝากเพื่อนกดติดตาม subscribe ตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย